ก่อนที่เราจะทำการถอนเงินได้นะคะ เราจะต้องมีการผูกบัญชีธนาคารของเรากับพอร์ตของเราให้เรียบร้อยซะก่อนค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฟิล์มจะพามาดูการผูกบัญชีธนาคารในแอปพลิเคชัน Xstation5 บนมือถือค่ะ เมื่อเราเปิดเข้ามาในแอปพลิเคชันแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดที่จุด 3 จุด ตรงคำว่าเพิ่มเติม หลังจากนั้นกดที่ฝากเงินถอนเงิน ถ้าเกิดลิงก์มาที่หน้านี้นะคะ ให้ทุกคนกดข้ามได้เลยค่ะ หลังจากนั้นกดที่ถอนเงินนะคะ ถ้าลักษณะแบบนี้แสดงว่ายังไม่ได้มีการผูกบัญชีนะคะ ให้เรากดปุ่มใส่บัญชีธนาคารใหม่ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ โดยข้อมูลของเราเนี่ยสามารถดูได้จากหน้า Book Bank ดังภาพนี้เลย โดยช่องแรกสุดนะคะ ให้ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารของเราค่ะ ถัดมาใส่เป็นชื่อธนาคารนะคะ โดยใส่เป็นภาษาอังกฤษดังนี้ค่ะ ตามตัวอย่างนะคะ จะเป็นธนาคารกสิกรไทย ก็ใส่คำว่ากสิกรแบงก์ แต่ถ้าเป็นธนาคารกรุงเทพนะคะ ก็ใส่ว่า Bangkok Bank เป็นต้นค่ะ ตามด้วยรหัสสาขาธนาคารผู้ให้บริการนะคะ โดยเป็นตัวเลข 4 หลักที่หน้า Book Bank ค่ะ เลือกเป็นสกุลเงิน USD นะคะ และช่องสุดท้ายนะคะ ใส่รหัส Swift Code ของธนาคารต่างๆนะคะ โดยทุกคนสามารถ search ใน Google ก็ได้ หรือคลิกในลิงก์ที่แอดมินส่งให้ได้นะคะ นี่ก็จะขึ้น Swift Code ของธนาคารต่างๆนะคะ ก็สามารถหาดูได้เลยนะคะ ถ้าเราใช้ธนาคารไหนก็คัดลอก Swift Code ของธนาคารนั้นๆนะคะ มาใส่ในช่องนั้นค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทุกคนจะต้องอัปโหลดรูปนะคะ หน้า Book Bank ของตัวเองลงไปนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถที่จะกดส่งได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็แค่รอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบบัญชีธนาคารของเรา และรอแจ้งผลตรวจสอบในอีเมลได้เลยค่ะ